Welcome back to my channel B I K E R I N S P I R E สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่กำลังเป็นที่จับตามองในไทยตอนนี้ นั่นก็คือ เอ เค สิบสอง Storm สายพันธุ์ใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์สุดดุ เท่โฉบเฉี่ยวและขุมพลังที่ไม่ธรรมดา เริ่มจากดีไซน์ภายนอก เอ เค สิบสอง Storm มากับลุคที่ดูดุดันสปอร์ตจัดเต็มชุด fairing ด้านหน้าถูกออกแบบให้ลู่ลม มีเส้นสายเฉียบคมชุดไฟหน้า full แอล อี ดี ดีไซน์ทรงเรียวคล้ายๆ สายฟ้าดูโฉบเฉี่ยวสุดๆ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เช่นกันแถมยังมีไฟ Daytime Running Light เพิ่มความล้ำสมัยล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมดิสเบรกหน้าหลังเสริมความมั่นใจในการเบรกทุกสถานการณ์ ด้านภายในหรือชุดควบคุมมาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์แบบ Full Digital แสดงผลชัดเจนทั้งรอบเครื่องยนต์ ความเร็วเกียร์ระดับน้ำมัน และยังมีไฟบอกสถานะต่างๆ อย่างครบถ้วนแฮนด์บาร์แบบสปอร์ตให้feeling แน่น กระชับมือจับนุ่มไม่ลื่นมือเบรกมือคลัตช์ปรับระดับได้ เพิ่มความสะดวกให้ผู้ขับขี่ทุกระดับ มาถึงสมรรถนะจุดเด่นของ เอ เค สิบสอง Storm คือเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตร สูบเดี่ยว สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำมาพร้อมเกียร์ หก สปีดให้พละกำลังประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า แรงม้าที่รอบสูงสุด เก้าพัน รอบ นาทีและแรงบิด สิบ นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบ นาทีอัตราเร่งตอบสนองดีขี่ในเมืองก็คล่องจะเอาไปวิ่งทางไกลก็ไม่เหนื่อย เครื่องยนต์เงียบและนิ่งมากถือว่าปรับจูนมาได้ดีสำหรับสายใช้งานจริง สุดท้ายในบทสรุปถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์สไตล์สปอร์ตดีไซน์ดุดัน ราคาเข้าถึงง่าย เอ เค สิบสอง Storm คือคำตอบที่ลงตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์สมรรถนะหรือฟีเจอร์การใช้งานถือว่าให้มาเกินคุ้มในระดับราคาไม่ถึงแสน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BIKERINSPIRE ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ